สวัสดีครับ ต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับ วันนี้แกงเขียวหวานไก่นะครับ ใส่หน่อไม้ อยู่กลางๆอย่างมีความสุขนะครับ แกงหม้อหนึ่งก็แบ่งปันเพื่อนบ้านบ้าง วันเดียวก็หมดนะครับ หม้อนี้ พี่ต้อมกินอย่างหนำเลยวันนี้ อร่อยครับ อร่อย ของโปรดครับ นี่ประมาณเดือนแล้วครับ ไม่ได้แกงเขียวหวาน ของโปรดของชอบครับ นี่ครับ โอ้ยควัน ควันขโมงเลย ต้อม ชาแนล ห้าสาม กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ โอ้มีใบมะกรูดด้วย เขียวหวาน โอเคครับ หอมหอม ใครหิวมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย